สบายดีป้าลุง
เอาสิไปใช้ทำนี่เหรอ
ไปกินข้าวกับลาบลาบสิ้นอยู่เที่ยงปลาแหล
สิไปกินลาบซีดอยู่เถียงปลาแหล่ ปาดคือพายติบข้าวใหญ่แท้
นานๆที่สิได้ไปกินข้าวอยู่เที่ยงปลาแหล
เอา ปกติสิบ่ค่อยได้ไปกินข้าวอยู่เถียงอันเจแหล่ได้พี่น้องนานๆทีจะมีโอกาสน้องทำเลยจัดหนัก กะว่าสิไปกินสามมื้อสามคืนเลยบ่ โพดโพไป
ไปกินให้
ถือติบข้าวใหญ่ไปกินลาบซีด
ไปกินให้มันเบิดบ่
<laughs> ถือธงพักไปพร้อมเด้ กล้องข้าวใหญ่ ท่านผู้ชม ได้ข่าวว่านางอันไปซื้อเนื้อมาเนาะไปซื้อซีนงัวมา ก็เลยว่าสิมากินลาบลาบงัว พายติบข้าวมาบากใหญ่
กินให้มันเบิดมันยังคุ้ม
มาเด้อยายลีมากินลาบ ซีนอยู่เถียงเจแหล่ อืม น้องทำว่านานๆทีจะมีโอกาสได้มากินเถียงเจแล่ ก็เลยพายติบข้าวใหญ่มากับถุงผัก
อิ่มโคตรแล้ว
โพดโท พูดติบเข่าท่านผู้ชม
คน
อ่าจะทำไปทำที่เขาใหญ่จ้ะ
สามคนหามผู้ติบเข่า
เอ้
หิวมา
ตูดนี่
เอาพักไปล่างซิมอน ก้าวว่าสิมากินสามมื้อสามคืน ผักอีเลิศกับผักกระโดน
ข้างในมีเขาอยู่ทำ
กับใบมะกอกเปิดเบิ่งดู
ข้างในมีเขาอยู่
เปิดเบิ่งดู
โอ้
ปาดข้าวคือบ่เครื่องฮอดตีบทำ ฮะ บ่ กะว่าสิกินอิ่มเยอะ
จะหลอกลวงไปได้ทำ
อืม อันนี้ก็ประมาณ <laughs> สองกิโลข้าว ปิดไว้มันสิแห้ง ติบข้าวใหญ่
รวมที่เขาประมาณหากิโล
อืม ในสายเอามาเปรียบเทียบเบิ่งดูซีมอนติบข้าวเจ้านะ ในสาย นี่ ติบข้าวซีมอนน่ะสองติบเด้อพี่น้องอยู่กันสามสี่แม่ลูกนะ
นี่มันย่อมือเดียวยังได้
เอามาไว้ลูกพัก
อันนี้สองมือยังบ่ไหว
ติบข้าวติบนี้ได้ประมาณห้าสิบโล
พอจะได้สัก
เจ๊แล่ทำกับข้าวเสร็จหรือยัง
ยังจ้า
มื้อนี้บ่มีก็ยังบ่ทันได้กินฮอดข้าวเช้าพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้อง กำลังทำ
ห่างท้องมากินลาบเนื้อนำนาง ปาดโพดโพผัก ใบมะกอก
ใบผักอีเลิศ
ใบผักอีเลิศ ใบหยังตุ้มกอง
อืมผักกาดกอง
ผักกาดกอง ใบกระโดนพี่น้อง
ป้าเป็นเรื่องสาม
มะละกอ
ลาบก้อยซอยแซ่ ขัวนี่เด้อคนบ่กินดิบเด้ นี่ อันนี้เพิ่นกำลังต้มแซ่บขี้เพี้ยพี่น้องจ๋า เมนูเมนูอัน เคินมาเพี้ยหรือว่าก้อยก้อยดิบนั่นล่ะพี่น้องท่านผู้ชม เมนูนานๆจะได้กินนะจ๊ะ ซื้อมาจากร้อยบาทจีไหนป๊าดเบิ่งในทำ จะได้สิแหนได้กระดูกแล้วนี่กับ สองร้อยบาทบ่ โพดโพตอนหนึ่งเบิ่งแน่นี่ ตอน <laughs> ตอนใหญ่โพดโพ
ตักก็ได้
มีแต่กระดูกนึกว่าต้มเครื่องในงัว
ที่ได้ได้ต้มกระดูกงัว
ต้มก็ต้มใส่เพีย เมนูบ้านเฮาพี่น้อง
อร่อย
นานๆทีจะได้กิน เนาะ
ประมาณเพื่อประทันน่ะ
เมนูก้อยดิบก็เขาใส่มีเนื้อมีตับพี่น้องเนาะ
ก็คิด
บางคนก็สิใส่เลือดแล้วแต่ใส่ขี้เพี้ย แต่ว่าเมนูเนื้อนี่ขาดเพี้ยบ่ได้เด้ ใส่ข้าวคั่วต้นหอมผักชีสะระแหน่ลงไป พริกป่น ผงนัวนี่ไง นี่ แซ่บส่ำใดล่ะ แล้วแต่ผู้มักพี่น้องเรื่องอาหารการกินเนาะ เป็นเมนูหรือว่าวัฒนธรรมของแต่ละประเทศก็บ่คือกันบ่ได้มีแต่คนลาวคนอีสานนี่พี่น้องที่ว่ากินอันประเภทดิบ ต่างประเทศเขาก็กินเนาะ
เดี๋ยวอีกใจชิทัน
แต่บ้านเราจะกินโหดหน่อย แซ่บแล้วเพิ่นว่า ก้อยแล้วแล้วก็มาขัวพี่น้องผู้ใดบ่กินดิบก็เอามาขัวเนาะบ่มีผู้หนึงที่บ่กินดิบ บ่ว่าสิเป็นเนื้อเนื้องัวเนื้อ เป็นปลาเป็นหยังก็ตามบ่มีบ่กินดิบเนาะ แล้วแต่ผู้มักเรื่องอาหารการกิน
เขาพยายามกิน
อันนี้ขัวก้อยก้อยดิบแล้วมาขัว หอมเด้ ขออนุญาตสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อนะจ๊ะบางคนก็บ่กินพี่น้อง ไม่กินสัตว์ใหญ่ แต่ว่าคนจีนเขาก็บ่กินได้เนื้อ เนาะ
ไม่ใช่
เขาเจ้าถือเจ้าแม่กวนอิม
ไม่ใช่ตกล่างเหรอ เนี่ย
เมนูอาหารเที่ยงอยู่เถียงนาเจแล่นะวันนี้ เออบ่มีบ่ได้ขึ้นไปอยู่น้ำยายบุญเนาะมื้อนี้อำมาลาขึ้น เป็นหมู่ยายบุญขึ้นเฝ้ากา บ่มีเลยบ่ได้ขึ้นเนาะ
มันจะได้กำไรดี
เรียบร้อยแล้วจ้าเมนูลาบเนื้อก้อยเนื้อเนาะนี่
นี่
พร้อมกับผักพี่น้องเพราะว่าประเภทลาบนี่ต้องมีผักสดๆกินกับเนาะผักกับผักธรรมศาสตร์อันนี้จะเป็นต้มนะจ๊ะต้มเครื่องในอันนี้ก้อยเนื้อดิบอันนี้แบบสุกแล้วก็แจ่วขี้เพี้ย
อันยก
ผักก็มีเบิดทุกอย่างไปมากินจ้า
ยกไปยกไป ผมลง
มามาพี่น้องจ๋าติบข้าวใหญ่เขาคือบ่เปิดทำ
ไปเลย
เดี๋ยว
โอ้ยคน
เริ่มเริ่ม
ติบข้าว
บังเลยเบิดผู้คน
กินเบิดบ้าน
เราทุกคนครับ
ผ้าขาวสามารถวางได้เนาะอ่าน้องทำสามารถเข้าไปนอนได้นั่นนี่ติบข้าวของเราอิ่มบ่ทำนี่ฮะ
นึกว่าสิหลาย
เอากินเบิดบ่นี่นะ
บ่จักแหละ
อืมบ่ได้น้อย
จะกินเบิดนะก็เจียวแต่เจ้าสิบ่ใหญ่เป็นบ่าวเลยวะ
เฮาแบกมาตั้งเครื่องนักนึกว่ามันหลาย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวสวัสดีอีกรอบ
เดี๋ยวมาเด้อมันได้อาหารดีนะ
หิวข้าวแห้ง บ่มีแห้งบ่ได้กินข้าวเช้าแต่ก็บ่ได้อยากดอกถ้ากินข้าวเช้าก็แล้วข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินข้าวเช้าให้ใส่เมนูสุกนะ
นั่นละจ้า
เมนูดิบสิมาเขาใส่ก็กินติ
กิน
กินบ่มีสาเหตุที่บ่มีบ่กินเพราะว่าตั้งแต่ยังน้อยแล้วพ่อแม่บ่ได้ให้กินดิบก็เลยจนใหญ่ก็เลยบ่ได้กินเลยเท่าซุมื้อเพราะเขาบ่เคยกินแล้วก็บ่กินแต่ถามว่าซุมื้อนี่พ่อแม่ก็บ่ได้ห้ามหรอกแต่ว่ามันเขาบ่เคยกินดิบแล้วมันกินแล้วมันเลี่ยน
อืม
เนาะสำหรับคนที่เคยกินแต่น้อยเขาเจ้าก็กินเจ้ากินอยู่ทำดิบบ่กิน
ทำแล้วก็บอกเคยกิน
มืดฝนอยู่
แซ่บอยู่ทำ
ผักมีทุกอย่างโหระพากับมีต้มก็หอดบ่เปื่อยซ้ำฟ้าวยังบ่ได้กินหิวข้าวว่าเจ้าขายใช่
น่าจะ
อืมซื้อมาจากร้อยแบ่งกันนะ
ซื้อมาพันหนึ่ง
ซื้อมาพันหนึ่งแต่ว่าแบ่งกัน
อืม
ภายในลุงเลินบ่
อืม
หลายคนอยู่
สาวลอย
ยายลีสาวลอย
ยายลุน
ยายรุ่นหลายเจ้า
แปดคนบ่รู้สึก
กินกิน
เผ็ด
ประเภทลาบก้อยมันต้องกินกับผักหลายๆเนาะ
อืม
กินกับผักแซ่บ <coughs> กินให้มันคุ้มได้ทำ
อืม
อืม
กินน้ำมันคุกได้ดำ
ซื้อติบข้าวมาติบบักใหญ่ แต่ว่าแบ่งกันแล้วก็ได้พูละร้อย อันนี้เพื่อเอาสองร้อย
อืม
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
อืม
เอ้า
หมดจะคือฟันจะตกมันต้อง
ตกกับบ่ตก เมื่อกี้นี่ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว เดี๋ยวว่าสิตกแห้งมาแล้วว่าเศร้า
เวลาได้ทำ บุคุ้มนะ
มันเบิด
กินข้าวนะอันเบิดนะ อืม ใหญ่มือเดียว
กินเบิดใหญ่
ในซับมือน่ะ ห้องก็เบ่งออก
ๆเรื่องไทยในบ่เนี่ย สิเฮ็ดไว้ที่เจแหล่ฝนก็บ่ตก
<laughs>
นางเฮ็ดนาเขาเจ้าอีกทงพี่น้อง บักหลายๆ ไปไถนาเขาเจ้าข้างๆติดกัน
ดำไปตามนั้นแหละ
เขาเจ้าเอาค่าเข้าบ่ เอาจักสอบ
แปดสอง
แปดสอบหน้าทงบักใหญ่เขาเอาค่าเข้าแปดสอบ ปัญหาก็อยู่ที่ว่า ก็อยู่ที่ฝนนั่นแหละ
แม่
คันฝนมาไว้ก็ดำแล้วอยู่ คันฝนบ่มีก็ดำบ่แล้ว ถ้ามันหลาก็บ่ได้ดำ
ปะนี่ฝนยังบ่ตกนะ
อืม
สมกับสำเนียง
ดินยังไงกุ้นๆอยู่ สิมาก็ใช้สู่ตายบ่เป็นเนี่ย เห็ดหน้าลายกว่าเก่า
มันไก่กัน
สิบ่ได้ลงตีหนึ่งบ่บัดนี้
หลาย
ไปยืมโซลาร์เซลล์ก่อนเด้อ
ไปยัง
ไปเปิด เพื่อแจ้งก็ได้หลายให้แล้ว ตื่นสามารถพนอนกล่องได้ข้างหน้าบ่ทำ
บ่ได้อยู่แน่นอน
แต่ว่าผักกาดกองเนี่ย แซ่บเด้มันออกส้มๆหอมๆ
ก็ตักคนละตก
กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ
เชียงคน
เอาเสียงฝนหมดเนี่ย ฝนปกแปกปกแปก
จำนี่นะ
แดดก็ออก
ตกบ่พอเปียก
โอ้ ตากับหน่อย
น้องบุชุบต้มมันดูง่าย
ผักบ่แหละเนาะ บ่ง่ายนะ
เอาแต่น้ำซุปมันมาสด ฝนลงมาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนตกว่าแดดออกเด้ ตกมาแห้งๆเลย
สิแห้ง
บ่แห้งแบบพ่อเป็นน้ำ
เก็บเข้าไปน้ำกัน
สด แล้วมันลวกคอ
ยำมันแหลกเด้อ
อืม ฝนตกท่านผู้ชม ฝนตกแดดออก มันเหี่ยวหุ่งเขาว่า ฝนตกแล้วหุ่งออกได้แบบนั้น
ฝนตกหกลงกินน้ำมันบ่แห้ง
กล้าก็สิตาย อ้อยก็สิตาย
จะเป็น
กล้าเหี่ยวไปแล้ว
ตกมาตกมาทางเพื่อน
เนี่ยแล้วมันจะกระดูก
เป็นเบิดน่ะ งัวเบิดโตกินมาละ
ก็ตกบ่ได้แห้งนะ
เป็นมันก็
แต่ว่าพายุสิเข้ามื้ออื่นเขาเจ้าว่ามื้อนี้ก็บ่แห้ง
ที่นาทีเท่าไหร่
ที่สอง โอ้ย สรุปมันไม่มีอะไรใช่ไหม
ก็ทะลุ ทะลุทะลุปันแน่
ตอนต้มข้างในมันแสบแบบข้างใน เสื้อแต่ข้างในนะ
อันนี้ต้องใส่กับเครื่องในค่ะ ลองดูบ้าง เอาเจาะแล้วลูก
จกไป แมงวันนี่นะ ติดแมงวัน
แมงวันหลายแล้วเลยนะ โอ้
ติบเข้าติบเนี่ยเลยพี่น้อง หลายคนบอกว่าซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาอันหน่วยละพันบาทเนี่ย พันบาท คนเขาเจ้าซื้อซื้อมาใหญ่แท้มันใส่ได้จริงบ่ ส่วนใหญ่อันนี้เขาจะใส่เฉพาะงาน เวลางานแต่งงานแจกงานดองงาน ผูกแขนงานใหญ่ๆน่ะเขาเจ้าสินึ่งข้าวใส่นี่เนาะ แล้วก็จ้างจกใส่กล่อง ไปให้แขกจังซี่เพราะว่าใส่กล่องใส่ติ๊บเนี่ย ข้าวมันสิบ่แห้งเนาะ และข้าวมันสิอุ่นตลอด นี่ ซื้อมาส่วนใหญ่ก็ใส่เฉพาะในงานซื้อมาปั๊บงานแรกก็เป็นงานอันแต่งเบาแป๊บ ใส่ติ๊บข้าวติ๊บนี่ กินได้อยู่ประมาณห้าสิบคน
ลงไปเมื่อคืนจะออก
เออติ๊บ กล่องเดียว
อะไรมา
พันบาท
แล้วแหละ
อิ่มหมดแล้ว พี่น้องจ้ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ
ได้ล้างในหมอนตักนะลูก
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
พี่น้อง
ทำถือติ๊บข้าวมาติ๊บบักใหญ่มากินเบิร์ดติละ อ้าวใส่ว่ายันบกคุ้มมากิน
สบายดี
ไปเบิ่งเขา
มากินเบิร์ดติ๊บเนี่ย
แมงทอง
เอียงเจาะ
เพื่อนน้อย